One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ทักทายจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์บ้านเรานะคะ ทักทายช่วงเช้าๆค่ะเก้าโมงเช้าได้นะคะ ตอนนี้โตโต้เองก็อยู่ในโรงแรมนะคะกำลังเตรียมตัวเพิ่งไปทานอาหารเช้าขึ้นมานะคะกำลังเตรียมตัวจะไป เลาะไปเหินไปเดินกันอีกแล้วนะคะ ค่อยไปตามสเต็ปตามภาษาผู้เฒ่านิดนึงนะคะ อย่างเมื่อวานการเดินทางจากอัมสเตอร์ดัมนะคะชิปโพ airport ก็ลุ้นกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะถ้าทุกคนได้ติดตามคลิปสั้นบ้างอะไรบ้างจะได้เห็นกันนะคะ ลุ้นกันกับรถไฟค่ะ รถไฟก็ลุ้นกับการซ่อมรางรถไฟ รถไฟไม่มาหรือว่ารถไฟหยุดวิ่งระหว่างทาง หลากหลายเรื่องราวก็ตื่นเต้นกันมานะคะ จากเมืองโตโต้มาก็มาต่อรถไฟอีกขบวนหนึ่ง ว่าโชคดีว่ารถไฟขบวนสุดท้ายก็ต่อแค่ต่อเดียวนะคะ ก็เข้าสนามบินครึ่งชั่วโมงกว่าๆจากเมืองนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ที่แรกลุ้นกันกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บอกว่าถ้าดูตาม เว็บไซต์นะคะ ตามโปรแกรมการทำงานของรถไฟจริงๆ ตรงจากเมืองนั้นถึงสนามบินอาจจะไม่วิ่งนะคะ เราก็อาจจะได้ต่อแท็กซี่แกว่าแท็กซี่โซนนั้นก็คงจะแพงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรขอให้เราไปถึงสนามบินเถอะ แต่โชคดีว่าเขาวิ่งอยู่ค่ะ พอเข้าสนามบินเสร็จอะไรเสร็จเราก็ค่อยโล่งใจหน่อยนึง แต่ช่วงนี้ก็คือทางยุโรปทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ช่วงหน้าทัวร์หน้า holiday เท่าไหร่นะคะ หน้าหนาวเขาก็จะสนามบินก็จะเงียบนิดหนึ่งก็โชคดีว่า เราไปถึงเราบินสายการบินของเนเธอร์แลนด์โดยตรงนะคะ เค แอล เอ็ม ก็เลยได้โหลดกระเป๋าใบใหญ่ไปเสร็จแล้วก็โล่งใจ พอผ่านมาชั่วโมงกว่าๆกินข้าวเที่ยงอะไรเสร็จแล้วโซนข้างนอกหน่อยหนึ่งจากสนามบินนะคะ ก็ ไปเช็คไปตรวจไอ้ตรงตำรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปเดินไปเหินอยู่ด้านในนะคะ เครื่องบินก็ออกห้าโมงกว่าๆนะคะห้าโมงเย็นที่นู่นแล้วก็บินตามเวลาของไทยมาเลยนะคะ อย่างเมื่อวานก็ออกจากเครื่องก็เกือบสิบโมง สิบโมงกว่าได้ค่ะ สิบโมงเช้าทางบ้านเราเมืองไทย นะคะ กว่าจะ เดินมาตอมงตอมอตรวจอะไรเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนซิมมือถือรับกระเป๋าอะไรเสร็จหมดกว่าจะได้ออกจากสนามบินก็ เที่ยงกว่าๆก็ว่าได้นะคะ จากบ้านเรามามาถึงโรงแรมที่พักที่นี่ก็โซนทางสีลมทางสาทรนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางมา ก็เป็นชั่วโมงได้นะคะจากสนามบินมานะคะ แต่เมื่อวานก็ถือว่ามาเข้าโรงแรมแล้วก็นอนกันไม่หลับหรอกค่ะมันตื่นเต้นทุกครั้งแหละที่มาบ้านเรานะคะอยากจะพักอยากจะนอนอยู่ก็ปล่อยพ่อใหญ่นอนเล่นนอนหัว ชั่วโมงกว่าๆนะคะก็ขนเสื้อผ้าหน้าผ่อนที่เราขนมาที่แฟนแยกออกมาบอกว่าเสื้อผ้าเลิกใส่เลิกอะไรเสียดายด้วยเพราะว่าแกชอบใส่ ของดีนิดนึงนะคะเราก็ขนมาให้น้องชายพี่เคย คุณพ่อก็ใส่ได้ไซส์เดียวกับแฟนนะคะกับพ่อใหญ่ก็ไซส์ L ไซส์ M ของมาใส่ได้นะคะเข้าตัวพอๆกันสำหรับของโตโต้ก็แบ่งมาเหมือนกันนะคะใส่ได้พี่สาวพ่อไซส์เดียวๆกับเราพี่สาวกับหลานชายกับหลานสาวนะคะเราก็ไปส่งไปรษณีย์ทันทีลังใหญ่หนึ่งนะคะสิบกว่ากิโลเลยทีเดียวค่ะแต่ทีนี้ก็เหลือกระเป๋าใหญ่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่การท่องเที่ยวเราก็จะไปตาม step เรื่อยๆอาหารการกินก็ค่อยกินไล่ไปนะคะเพราะว่าทางยุโรปโตโต้เองก็ไม่ค่อยกินอาหาร เผ็ดเท่าไหร่นะคะทางนี้ก็เริ่มไล่จากข้าวผัดจากอะไรไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่โรงแรมอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะออกไปโซนทางอาจจะไปทางวัดอรุณวัดโพวัดอะไรทางแม่น้ำเจ้าพระยาเราค่อยติดตามการท่องเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันนะคะเจออะไรเที่ยวที่ไหนยังไงก็จะได้เห็นไปกับโตโต้นี่แหละค่ะทุกคนค่ะกระเป๋าก็เตรียมแล้วค่ะไปฝากหลานสาวก็ได้น้ำหอมมาขวดหนึ่งนั่นแหละค่ะนางทำงานอยู่โซน ไอคอนสยามเราก็จะไปเล่นไปหัวทางนู้นซะทั้งวี่ทั้งวันแล้วกันอาจจะกินข้าวเย็นอาหารเย็นด้วยกันโซนทางเจ้าพระยานู่นแหละค่ะ ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกขอบคุณทุก เดินทางปลอดภัยทุกอย่างอ่านหมดนะคะคอมเมนต์แฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆนะคะคลิปอาจจะได้ลงช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวมันก็ธรรมดานะคะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยแต่โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะซื้อซิมตัวที่ speed แรงที่สุดภายในหนึ่งเดือนอะไรแล้วค่อยเติมไปเรื่อยๆซื้อซิมพร้อมเน็ตนะคะแล้วก็พร้อมการโทรอะไรต่างๆส่วนทางบ้านเราทางอีสานก็รอกันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้โตโต้ก็บอกพ่อกับแม่แล้วว่ารอไปก่อนนะเพราะเราอยู่ทางที่สะดวกสบายการเดินทางอะไรอะไรสะดวกต่างๆก็จะพาแฟนเที่ยวก่อนอาจจะไปทางไหนก่อนสักสามสี่ห้าวันค่อยโค้งไปทางอีสานบ้านเราอาจจะได้อยู่นานรอบนี้ถ้าไปทางอีสานแล้วก็บางครั้งก็อยู่เป็นเดือนนะคะโตโต้ก็อยากจะอยู่กับพ่อแม่นานๆนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะคลิปก็ลงช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับการเดินทาง ขอบคุณค่ะค่อยติดตามกันนะคะ